สวัสดีค่ะ วันนี้ไปซื้อ กับข้าวเป็นชุดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิมจิค่ะ เป็น กิมจิ ที่เป็น อะไรหัวไชเท้า หรือว่า คากิมจินะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ซื้อมากี่ชุดกี่ชุดก็จะให้ครบทุกชุดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้งหมักน้ำพริกเรียบร้อยแล้วกุ้งหมักเกลือ อันนี้ก็จะเป็น พวกเครื่องต่างๆที่เราต้องใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวจะแกะดู เอาข้างในให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวค่ะทุกคนค่ะ ข้าวสวย วันนี้รู้สึกเจ็บคอมากๆ ก็เลยอยากกิน กับข้าวแบบว่าเป็นซุนแดกุกนะคะ จะให้ทุกคนดูค่ะข้างใน ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปค่ะ ร้อนๆเลยค่ะทุกคนค่ะ คุณพ่อบ้าน ไปซื้อมาเมื่อกี้ค่ะ อยากกินแต่ว่า ขี้เกียจออกไปค่ะ แล้วก็ เจ็บคอ ก็เลย ให้คุณพ่อบ้านไปซื้อมาค่ะ อันนี้อีกถุงนึงค่ะทุกคนคะ ซื้อมาแบบเป็นแกงด้วยแล้วก็ เป็นแยกด้วยค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูค่ะ ขอแกะถุงก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะทุกคนคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแกง อันนี้เผ็ด อันนี้รสชาติเผ็ดดูแค่สีก็รู้ค่ะ อันนี้ก็ข้าวคือ3ชุด ข้าวที่บ้านก็มีนะคะ แต่ก็ ถ้าเราไปซื้อแบบนี้เขาจะมีข้าวให้นะคะ เนี่ยมาแกะดูข้างในกันค่ะ นี่ก็ เป็นแบบไม่เผ็ด สั่งมา2ชุด ข้างใน เยอะมากๆค่ะทุกคนคะ แล้วก็จะมีแบบ เผ็ดชุดหนึ่งนะคะ ข้างในค่ะทุกคนคะ เยอะมากๆค่ะร้านนี้ อยู่ใกล้บ้านที่สุดแล้วก็กินเป็นประจำค่ะ ซุนแดค่ะทุกคนคะ เนี่ยหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบเผ็ดนะคะทุกคนค่ะ นี่น้ำซุปแบบอร่อยมากๆค่ะ เราก็จะใส่เป็นงา มีงา ใส่ลงไปผักใส่ลงไปค่ะทุกคนค่ะ หอมมากๆค่ะ นี่ก็อีก อันนี้คือแบบเผ็ดค่ะทุกคนค่ะ แบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ดแตกต่างกัน แบบไหนจะให้ดูนะคะ นี่คือ แบบเผ็ดค่ะ อันนี้คือแบบเผ็ดก็คือสีสันแบบ จี๊ดจ๊าดหอมมากๆค่ะ กลิ่นคล้ายๆกับต้มยำบ้านเราเลยนะคะ แค่ ความเปรี้ยวไม่มีแค่นั้นค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย สดร้อนๆแบบว่า คล่องคอมากๆค่ะ แล้วมาดู อันนี้ก็คือเป็นกิมจินะคะ ให้ดูข้างในค่ะ อันนี้ก็เป็นกิมจิผักกาดนะคะ ก็จะให้แบบเป็นชุดแบบนี้ค่ะ อันนี้มา1ชุด แล้วก็มี ซ้ำกัก อันนี้ก็จะ เนี่ยให้มาแบบนี้3ชุดเลยนะคะ เพราะว่าเราสั่ง3ชุด คือเขาจะไม่ อะไรอะประหยัดเครื่องนะคะ คือให้เราเต็มที่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกิมจิแบบหัวไชเท้านะคะ หรือว่า ผักกิมจิค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงาบดนะคะ ก็จะเป็นงาดำบด แล้วก็จะมี เครื่องหอมลงไปค่ะ นี่ก็ใส่ลงไปใน นี่อะไรค่ะ ใส่ไปแบบนี้ ที่ไม่เผ็ดก็ใส่ลงไปเพิ่มความหอมแล้วก็กลมกล่อมมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ผักค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็พริกนะคะ อันนี้คือพริกสด พริกสดของเกาหลี ช่องยังกุชูก็เผ็ดนะคะทุกคนค่ะ เพิ่มความเผ็ดถ้าใครชอบ แล้วก็นี่ก็กุ้งนะคะ กุ้งแช่เกลือ กุ้งหมักเกลือแบบเค็มมากๆนะคะ แล้วก็ใครอยากเพิ่มความนัวก็เพิ่มไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือ น้ำจิ้มน้ำซอสที่เราจะกิน กับซุนแดค่ะทุกคนคะ อันนี้ก็คือเป็น น้ำพริกนะคะ น้ำพริกนี่สำหรับใส่ลงไปในแกงนะคะทุกคนคะ เพิ่มความเผ็ดค่ะ แล้วก็เป็นซุนแดนะคะ ซุนแดที่ซื้อมาเฉพาะค่ะแยก อันนี้คือ เราจะเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มหรือว่ากินก็ได้ปกติค่ะ อันนี้ก็จะมีส่วนผสมของ เลือด วัวนะคะ มีเลือดวัว มีผัก แล้วก็มี อะไรอะวุ้นเส้นของเกาหลี หรือว่าฉับแฉเกาหลีนะคะ เขาเป็นเส้นใหญ่ค่ะ อร่อยนะคะ สำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยลอง ลองซื้อทานได้นะคะ หอมอร่อยมากๆค่ะ วันนี้ก็เป็นข้าวเย็นของเราทั้งเซตเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ